สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเมาส์ EGA Type m8 เป็นเมาส์ wireless มารีวิวจากประสบการณ์จริงที่ใช้ประมาณ หก เดือนนะครับ มาเป็นไงมาดู ราคาเริ่มแค่ประมาณไม่ถึง เจ็ดร้อย บาทครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเมาส์ที่ราคาถูกครับ ย่อมเยาเมื่อเทียบกับเมาส์ wireless อันอื่น เป็นเมาส์ไร้สายใช่ไหมครับ มีสีมีสองสี มีสีที่ผมใช้อยู่ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำเอ่อเวลาจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เราเป็นสาย ยู เอส บี เสียบกับคอมเพื่อใช้เมาส์ไร้สายนะครับ แล้วเวลาแบตหมด เป็นสาย ยู เอส บี ต่อคอม แล้วก็ Type C ต่อกับเมาส์เพื่อชาร์จแบตนะครับ เป็นเมาส์ที่ปรับ ดี พี ไอ ได้ สี่ร้อย จนถึง หมื่น ในซอฟต์แวร์ แล้วก็สามารถ custom สี อาร์ จี บี ได้ ปิด อาร์ จี บี ได้ ได้หมดเลยครับ สามารถ custom ได้หลายโหมด มีหลายโหมดมากครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสิ่งที่ผมเจอข้อดีข้อเสียของเมาส์ตัวนี้มีอะไรบ้างครับ ไปดูสำหรับข้อดีข้อแรกนะครับ เมาส์นี้เป็นเมาส์ไร้สายครับ เป็นเมาส์ที่ราคาถูกครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่เทียบกับเมาส์อื่น ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับราคามากครับ แค่เพียง หกร้อยเก้าสิบ ไปถึง เจ็ดร้อย บาทครับ เหมาะสำหรับคนชอบเมาส์ wireless แต่ไม่มีงบเหมาะสมมากครับและเป็นเมาส์ทรง balance ครับ เหมาะสมเหมาะสมกับคนที่ถนัดทั้งมือซ้ายมือขวา แล้วก็คนที่จะจับเมาส์แบบ grip หรือแบบต่างๆครับ เหมาะหมดนะครับ เพราะเป็นทรง balance โอเคครับ ประมาณนี้ข้อดี แต่ข้อเสียไปดูกันเลยครับสำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่ผมเจอเลยเจอเลยนะครับ สิ่งแรกหนึ่งเมาส์นี้มีค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่มากครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนัก ไม่เหมาะกับคนที่เคยใช้เมาส์ที่มีสายหรือไม่มีสายที่แบบเบาแล้วก็ขนาดเล็กเหมาะกับมือตัวเองครับ และบางทีผมใช้แบบเล่นเกมอะไรเงี้ย ลูกกลิ้งเมาส์อ่ะไม่ค่อยจะเลื่อนไม่ค่อยได้ แล้วแบบเหมือนมัน bug อะครับ แล้วก็แบบพอร์ต ยู เอส บี ตัวเนี้ยครับ เวลาแบบเราห่างหรือแบบว่าสัญญาณของเอ่อคอมพิวเตอร์อะที่เราเสียบไว้กับคอมพิวเตอร์อะมันแบบว่าบังกันอะมันก็แบบเมาส์มันก็หล่อนแล้วครับแบบใช้แล้วแบบมันแบบสะบัดแล้วมันไม่หันตามหรือมันมันก็แบบสะบัดแล้วมันก็ยังแบบยังไม่ไปตามครับมันช้ามากครับ delay บางทีมันก็แบบซอฟต์แวร์ของเมาส์ตัวนี้มันก็ปรับพวกเอ่อ ดี พี ไอ เอง หรือไม่รู้ครับมือผมอาจจะโดนก็ได้โทษทีนะครับ แต่ผมไม่รู้เป็นอะไรกับเมาส์แล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมาส์ EGA Type m8 นะครับ ก็คร่าวๆประสบการณ์จริงที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ ข้อดีก็เยอะมากนะครับ เป็นเมาส์ที่ wireless ราคาถูกเหมาะกับทุกคน แต่มันก็เป็นเมาส์ที่ราคาถูกมันก็จะมี bug หรือไม่ก็มีสิ่งที่ตามราคามันนะครับสำหรับ EGA Type m8 ก็ขอจบการประสบการณ์ที่รีวิวมาประมาณนี้ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าหวังได้เจอกัน see you.